ได้เลย แล้วก็สวัสดีนะคะ นี่ก็มาอยู่กับช่อง ShimaCh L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 et it go, let it go Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Looks like girl is strong. I can't let it bother me anyway. อุ้ยเหี้ยสะดุ้ง โอเคค่ะ อันนี้ก็มาอยู่ในหมวดเอลซ่าเนาะชุดสวยมากเลยอะเธอ ใช่ไหม โอเค วันนี้ก็จะแบบคือสงสัยว่าอันนี้คือเหล็กใช่ไหมเนี่ยไอ้ตรงพื้นๆที่เราเดินๆนี่คือเหล็กใช่ไหมดูตอนกูขุดนะ โอ้โห ขุดง่ายอย่างกระปอกกล้วยว่ะแต่เป๊ะเรียบร้อยครับ แตกคาตีนไม่แตกคามือ แล้วดูทอง ไอ้เหี้ยขุดง่ายขนาดนี้เลยเหรอ แหมในเซิร์ฟนี่มันดีอย่างนี้นี่เองขุดง่าย ถ้าแม่งไม่แตกให้กูก็ไม่ใช่ละ แตกไหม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 แตกแตกเย็นทุกคนไปไหนหมดครับ อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ ปล่อยผู้ชาย โอ้ไม่ใช่ค่ะ โอ้เจ็บตามากเลย นั่งทำอะไรมาก็ไม่รู้ โอเคค่ะ ก็คุณจะดูชมวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืนนะคะถ้าเราลองปรับโหมดแบบนี้ โอ้โห เป็นภูเขาสูงลาดชัน เดี๋ยวย่อแป๊บนึง เดี๋ยวตกตายห่าคาที่ไอ้เหี้ยเอ้ย ตรงนั้นก็จะเป็นภูเขาชัน โอ้โห ถ้าคุณขึ้นไปได้คุณจูเก่งมาก โอ้โห ขึ้นไปแบบเป็นบันไดเลยนะคะ ก็แบบอาจจะไม่เท่ากันบ้าง ก็ต้องไต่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 ไป อู้หูโอเคค่ะมาดูฝั่งต่อไปตรงนั้นเหมือนมีไฟเนาะหนุนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย โอเคโอ้โอ้โอ้โห มีคนสร้างอะไรไว้ แม่เสร็จกดออกทำไม กดออกทำไม กดออกทำไม กดออกทำไมครับชื่อกูโห ชิมาจา in the game หลายรอบมากเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ กูแค่กดผิดเฉยๆ โอเคนะคะก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ต้องการที่จะแต่กูตกไปตายไหม ถ้าเราต้องการจะลงไปข้างล่างนะคะ หาทางลงดิ ไอ้เหี้ยถามแปลกๆ คุณก็หาทางลงกันดิคะ นั่นปะอันนั้นปะอันนั้นปะเชื่อดิ น้ำแม่งไหลเร็วกว่ากูอีก เดี๋ยวลองขุดแถวๆนี้ก่อน ขุดแถวๆนี้ก่อน เอาซ่า กูรู้จักแต่เอลซ่า เอาซ่า เอลซ่าค่ะ เอลซ่า เอล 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 เอลซ่าค่ะ เอาซ่าเอลซ่าค่ะ <laughs> เอาซ่า โอ้โห เอาจนซ่าเลยเหรอคะ เสียงหลุดไอ้ยยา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 โอ้เดี๋ยวคลิปจะติดเลนนะคะ 18 บวก อย่าทำเลยจะแบบ ห้ามใจไม่ได้ เออ กูอายุเท่าไหร่แล้ว ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ ตายหาสักกู ขุดยากขุดเย็นอะไรอย่างนี้ ข้าขุดมาหลายนับพันปี แตกไหมแตกไหมข้างล่างมีน้ำ แล้วก็ไม่บอกว่าตรงรูพวกนี้มันมีให้กู แล้วเขาห้ามบิน แล้วกูตกลงมาเขาไม่ได้เรียกว่าบินครับ เขาเรียกว่า ลงมาสู่อิสรภาพ ดูเสียงกูดิ ลงมาสู่อิสรภาพ เออไม่สบายมากเลยนะครับ ตรงนั้นมีไฟ มีไฟได้ยิงกระไดแล้วใครเขาปลูกต้นไม้ทางนี้ไม่มีต้นไม้ แล้วนั่นเตาของใคร อันนั้นของใคร รู้ดิ รออะไร โอ้โห ดูสิในนี้มีอะไร กดไม่ได้ด้วย ว้ายนะครับ หยุดแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไซโยนาระแล้วกูก็บาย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  <laughs> อย่าลืมไปแบบติดเลท <laughs> กูคาง เอ้ย เอ้ย กูหงิงหงิงแบบหมาแบบไม่ใช่อย่างที่พวกมึงคิดนะเว้ย เออ ไม่ได้แบบอยู่บนเตียง แต่กูก็นอนอยู่บนเตียงอะแหละ เออ ช่างแม่งก็ขอไซโยนะ ขอไซโยนาระ ก็ขอจบคลิป เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไซโยนาระ